มาพี่น้องมื้อนี้ โอ้ กินข้าวแลงพี่น้อง
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อตัวบัก โอ้ เบิ่งแต่หัวโลดเบิ่ง อยู่สาบ่อ้วย เอ้ย กินใส่เบิ่งแหน่พ่อ ใส่มีบ่
เอาแม่ นั่น ใส่อยู่ ใส่บ่นี่ ใส่ขาด
นี่ บักไส้โลกว่า นี่ อันนี้ลาบปลา อันนี้ต้มแปะซะ กินข้าวแลงพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เลยมื้อนี้ อันนี้ อูหยังก่อ
เพียปลานิล เพียปลานิล
เพียปลานิล เพียปลานิล
อูเพียปลานิล
ครับ ใส่กัน โอ้ ของแท้เลย อันนี้อัน
ของแท้ ของแท้ ของแท้
สดเลยบัด โอ้ ส่ำหัวคนเหมือนกันนะ <laughs> ตัวใหญ่ครับ ปลาค่อตัวนี้ เฮ้ย นี่เด้ เนี่ยมันแซ่บ นั่น
เอาเลย เอาเลย เอ้ย เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไอ้พี่น้องเบิ่ง พ่อเฒ่ามันตั๋วกิน ตั๋วกิน นี่
เอาเนี่ยปลาค่อ
แก้ม
มองใส่ไปคือใส่กับเบียร์
ใส่กับ อูเพีย อูเพียปลานิล
อูเพียปลานิลละ
มันยัง
เอาเลย
มันเป็นไงมันก็จะบ่ขม
อำลำ
เนี่ย เอาจานเลยบัดน่ะ
กินนำกันจ้ะ
มันเอาละกินเนี่ยกินเลย
เอาขึ้นแล้ว
ทางนี้มาเบิดละตอน ตอนปลานี่หมอ ทางมาอีก ไอ้ตัวเนี้ย
มาเรียนเนาะ
ครับ
ทางมา ทางมา ทุ่มใหญ่กินบ่ล่ะ ปลาน่ะ
อยากกินแต่วินแล้ว
ทีมงานพี่น้อง กินเต็มหม้อเลย
เอาละ มา
ต้มปลาค่อใหญ่
ใส่ปลาเค็งน้อย ใส่ปลาค่อตัวนี้ปลาเค็งน้อย
จวด
ปลาเค็งน้อย
มา มาพี่น้องเอ้ย บ่แซ่บก็ไปหาหมอเพิ่นว่า
บ่แซ่บไปหาหมอ
แม่น กินหลายโพด
หลาย
พี่น้องบรรยากาศ โอ้
อุดรเด้อ
อุดรธานีฮ้อนแป๊ตายพี่น้องช่วงนี้ ก็เลยไปหาเล่นน้ำ ส้มเข้ากันพี่น้อง
กินปลาอย่างเดียว
แรง
ฮ้อน
ปลาค่อใหญ่
แจ้งนี่เนาะ
หัว
ชัดเจนดีคักแน่เว้ย
นี่ครับแจ่มว่า
ครับแจ่ม
มีหลายอย่าง
แก้คาว
อันนี้สาโท
ขาดบ่ได้ครับ ขาด
เบียร์ก็มี เหล้าขาวก็มี
ขาดบ่ได้แท้ อันนี้คือสาโทเด้
อันนี้มันคือเป็นสีอัน
เอาไปใส่ใบเตย
โอ้ไอ้สาโทใส่ใบเตยพี่น้อง
ใส่ใบเตย ใส่ใบเตย โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บอันนี้ครับนี่ เราเบิ่ง เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
จวดเลย หอมห่วยๆ เนาะ บาดนี้
หอมใบเตยครับ คือน้ำมะพร้าว
โอ้ แม่นแล้ว
เอา ตัวไปลองชิมบ่ กินจนสิเบิดเลยเนาะ
หอม หอมบ่
หอม เพี้ยเพี้ย
จวด
จวดไปเลย
นกเข้าตาเด้อน่ะ
งับเลย คือบักสองเท่าบ่
แซ่บกันปะ
โอ้โห
ใจเย็นนะ แซ่บเด้อ
โอ้ สุดยอด
ว่าแต่เขากินผู้เดียวเนาะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บเลย
แต่ว่ายังไงวะ
สุดยอด สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี
แม่นบ่
แม่น
ว่าตามกินเราโทรมานี่
กินหลาย
กินหลายอย่างเด้อ
ตามกินเราโทรมานี่ โอ้ นี่สุดยอดเลยว่ะ
พี่น้องเบิ่ง โอ้
มันเลยเข้าท่าเนาะ คือว่าเอาแป้งเหลืองมาใส่ลงมา
มาละ
หวานดี
เจ้าเฮ็ดมาให้ เขาแม่นเขาเฮ็ดเด้
แซ่บพี่น้อง มาเลยนะ กินนำกันเลยบัด
แต่ไปห้องบ่เกียดได้ธรรมดาเนี่ย
อันนี้โอ้เพียพี่น้อง โอ้เพีย เพียปลานิล
ใส่กับนี่ ใส่กับนี่ ใส่กับนี่
บ่
แซ่บ แซ่บอีหลี
แม่นบ่
นั่นละ เออ
ครับนี่ ครับนี่ ครับนี่
เออ
โอ้โห มึงอย่าจึดบัด พี่น้องเออ
โอ้ แซ่บ แซ่บ
กินคำใหญ่ๆ ไปเลย แซ่บ มันก็
ขมลำ
มันหยังบ่เจ้าแซ่บ มันบ่เป็น
กิน เพียปลานิลสุกเด้อครับ บ่แม่นเพียปลานิลดิบเด้อ
หมกหม้อบ่
แม่น หมกตอง
หมกตอง
บ่แม่นหมกหม้อ
ผู้เฒ่าอยู่
ไปบ่ได้ ไปบ่รอด แม่มาหยังพุ่นน่ะ
ผู้เฒ่าเดียวเด้อ
เอาละ โทนป่ะ
อันนี้กันกองบ่ดีปานใดมัน งัดเขาบ่